แต่วงการต้นไม้เข้าแล้วก็ออกยาก วงการเต้น
<chuckles> ฮะ
เข้าแล้วไม่ต้องออกค่ะคุณโยกอย่างเดียวค่ะ เพราะอย่างนี้คนที่เขาชอบการเต้นน่ะเขาได้ยินดนตรีเขาได้ยินเสียงเพลงมันไม่ได้หรอกมันอยากจะขยับแข้งขยับขาอย่างคุณพี่คนนี้แค่ได้ยินเพลงฮิตโอ้โหเต้นแบบไม่แคร์กล้องแบบนี้ค่ะ โอ๊ยตายละ ดิฉันตั้งใจดูมากว่าคุณพี่เขาจะทำอะไร
ค่ะ
คุณดู
โอ้โฮสเต็ปเป๊ะ
เฮ้ย
คุณคะคุณคะคือถ้าใครเป็นสายเกาหลีคุณรับรองคุณเต้น
โอ้โฮ
cover ได้
จริงๆ
จริงๆนะแต่คุณพี่ดิฉันไม่คิดว่าคุณพี่จะเป๊ะขนาดนี้
โอ้โฮ
ไปฝึกตอนไหน
เออ
ไปฝึกมาจากไหน
แล้วรู้จักเล่นกล้องด้วย
หรือยังไงเป็นนัก cover เก่าหรือเปล่าหรือเป็นดาว
หรือเปล่า
TikTok หรือยังไง
เอ่ย
เฮ้ย
แต่ต้องให้พี่เขานะ
นี่ดูท่านี้สิ
เอ๊ะ คุณดู
ทั้งสะโพกทั้งมือโอ๊ะไปหมด
ต้องให้ ใช่ต้องให้พี่เขาคือเป๊ะมากเลยรายละเอียดต่างๆแบบแต่เข้าใจคุณพี่เขาเครียดและเขารู้ไงว่ามุมกล้องอยู่ตรงไหน
เออ เนาะ
อา
การที่เราจะถ่ายแบบลง TikTok ธรรมดาจากโทรศัพท์เรามันเป็นมุมแบบมุมเดียวแต่อันเนี้ยคุณได้มุมบน
ใช่
อา <chuckles>
ประหนึ่งว่าเหมือนเราอยู่บนเวที
เออ
เป็นศิลปินท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณ
อ๋อ ค่ะ
คือได้ยินเสียงเพลงคือหยุดเต้นไม่ได้แล้วเต้นไปเลยถ้าเพลงไม่หยุดฉันก็ไม่หยุดเหมือนกันดูสิว่าใครจะเหนื่อยก่อนกันอะ
เออเอาสิ
เฮ้ยแต่ผมว่าการเต้นลักษณะแบบเนี้ยมันเหมือนได้ปลดปล่อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนได้ระบายบางสิ่งบางอย่างออก
คลายเครียด
เออ
ใช่ไห
มาใช่ไหม
ม
ถูกแต่ว่าคลิปเนี้ยเพลงเนี้ยดังนะไม่